คุณเมย์บอกว่าเพื่อนเขาแกล้งเนาะแต่น้องอ่ะอยากจะเล่นก็เลยเหมือนแบบยอมใช่ไหมเออสอนยังไงดีโหเรื่องนี้มันมีหลายหลายประเด็นมากเลยนะหมายความว่าเราจะสอนยังไงก็ได้ถ้าน้องเขาโอเคเราปล่อยให้เขา เลือกทางของเขาหมายความว่าถ้าหนูเลือกที่จะเล่นกับเพื่อนคนนี้ แล้วหนูยอมให้เขาแกล้งแบบนี้มันเจ็บแบบนี้ละลูก มันเจ็บมาแบบนี้แหละลูกหมายความว่าจังหวะที่เขาเจ็บมาแล้วเขามาฟ้องหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เราก็ต้องบอกว่าหนูไม่ได้บอกเขาไง หนูไม่ได้บอกเขาไงลูกว่าหนูไม่ชอบ หนูไม่ได้บอกไงหนูยอมเขาหนูไม่ได้บอกหนูเกรงใจเขาใช่ไหมหนูไม่ได้บอกเขาเขาก็เลยไม่รู้ พอเขาไม่รู้เขาเลยเล่นกับหนูแรงเพราะเขาไม่รู้ไงลูกแต่ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีอ่ะไปใกล้นิกกี้เชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้ไม่ว่าโตแล้วหรืออะไรที่นั่งดูอยู่ตรงนี้หรือแม้แต่คอมเมนต์เอ่อไม่ดีหรือว่า อะไรต่างๆนานารู้สึกดูนิกกี้อยู่แล้วไม่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนดีหมดแต่แค่มีมุมมองทางทางการคิดแตกต่างกันเท่านั้นเองดังนั้นลูกเราเป็นผู้ถูกกระทำเท่านั้นเองเราเลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีเพราะลูกเรากำลังโดนกระทำ ดังนั้นถ้าเราพูดแบบนี้เราก็จะใส่ความคิดให้ลูกเราเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ โจมตีคนอื่นว่าคนอื่นไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงจริงๆเขามาทำร้ายเราด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าเราเจ็บไงลูกเขาเล่นเขาสนุกแหละเขาไม่รู้ว่าเขาเจ็บ